ทั่วโลกจับตาการเมืองไทย หลังกองทัพประกาศกฎอัยการศึก หวังยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยาวนาน ชาวสวิสไม่สนค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในโลก กลัวทำคนตกงาน เพราะค่าจ้างแพงเกินไป ร้านอาหารในสหรัฐเตรียมยกเลิกวัฒนธรรมการให้ทิปคนเสิร์ฟ แต่จะไปบวกเพิ่มในค่าอาหารแทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกนะครับ พบกันในวันที่สถานการณ์ในบ้านเมืองเรานี้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาครั้งสำคัญเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือการประกาศกฎอัยการศึกนะครับของทางกองทัพนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวโด่งดังนะครับทำให้บ้านเรานะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นที่สนใจอีกแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่กองทัพเนี่ยประกาศไปเมื่อมีผลบังคับใช้ไปเมื่อสักประมาณตีสามนะครับของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยท่านผู้บัญชาการทหารบกครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ประกาศแล้วนะครับว่าทหารเนี่ยจะออกมารักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพที่มีผู้ชุมนุมอย่างน้อยๆสองกลุ่มแล้วล่ะนะครับที่กำลังขัดแย้งหึ่มๆกันอยู่ว่าจะตีกันอยู่นะครับแต่ทางกองทัพเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่านี่เป็นเพียงการใช้กฎอัยการศึกเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่การปฏิวัติรัฐประหารแต่อย่างใดนะครับอืม
ค่ะ ก็หลังจากการประกาศได้ไม่นานนะคะ ทางกระทรวงต่างประเทศนะคะ โดยที่คุณเจนซากิโฆษกของกระทรวงเนี่ยก็ได้ออกมาให้ความเห็นทันทีนะคะ
ครับ
ว่าสหรัฐเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ากองทัพไทยจะสามารถรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ โดยที่จะใช้อำนาจของตัวเองเป็นการชั่วคราวค่ะ แล้วก็โดยไม่ไปทำลายความเป็นประชาธิปไตยนะคะ แล้วก็เมื่อสถานการณ์กลับคืนสู่ปกติแล้วเนี่ยก็อยากจะให้คืนอำนาจกลับสู่ประชาชนค่ะ
อืมครับนั่นก็เป็นความเห็นของทางกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเขานะครับ
ค่ะ
ในขณะที่สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ครับก็ติดตามสถานการณ์ของเมืองไทยอยู่เหมือนกันนะครับเขามีการเขียนบทความลงไปด้วยนะครับว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์การเมืองไทยนะครับอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งทาง
ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น เขาก็บอกว่าเมื่อมีการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นเมื่อปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเมื่อครั้งที่แล้วสหรัฐเนี่ยเคยใช้มาตรการคว่ำบาตรกับรัฐบาลไทยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทาง ซี เอ็น เอ็น เขาก็บอกว่านี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ทหารหรือว่ากองทัพของไทยเนี่ยไม่อยากที่จะมีเอ่อเกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ไม่อยากที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยไปมีเรื่องกับสหรัฐหรือว่ามีปัญหากับสหรัฐขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนสำนักงานข่าว บี บี ซี นะคะเขาก็บอกว่าที่มีนักข่าวประจำอยู่ที่ประเทศไทยนี่เองค่ะคุณอิทธิเดชเขาก็บอกว่าอ๋อ
อืมครับ คุณโจนาธานเฮดนะครับอืมครับผม
คือใช่ค่ะคุณโจนาธานเฮดนะคะเขาก็บอกว่ารายงานว่าทหารเนี่ยได้ออกมารักษาความสงบตามท้องถนนทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะโดยที่เป็นสัญลักษณ์ว่าณเวลานี้นะคะทหารเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลความสงบสุขของประชาชนเองค่ะแล้วก็อีกทั้งยังเตือนไปถึงผู้ชุมนุมด้วยนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าออกมาก่อความวุ่นวายความจลาจลหรือว่า
ครับ
ออกมาใช้อาวุธห้ำหั่นกันอย่างรุนแรงเนี่ย
อืม ครับ
ทหารจะไม่ยอมอย่างแน่นอนเลยนะคะคราวนี้ค่ะ
ครับผมคุณโจนาธานนะครับนักข่าวเอ่อนักข่าว บี บี ซี นะครับก็ยังกล่าวต่ออีกด้วยว่าการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้ต้องบอกว่าอยู่เหนือความคาดหมายพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ไปตรงกับความคิดของคนในรัฐบาลไทยคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณชัยเกษมนิติสิรินะครับเขาเป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของไทยเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับว่าทางกองทัพเนี่ยจะมีการใช้กฎอัยการศึกนะครับแต่ทางรัฐบาลเองก็ยอมรับได้นะครับแล้วก็จะทำงานบริหารงานราชการต่อไปเพราะว่าทางกองทัพหรือว่าทางทหารเนี่ยยืนยันชัดเจนแล้วว่าถึงแม้ว่าจะมีการประกาศกฎอัยการศึกแต่รัฐบาลรักษาการชุดนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำงานของตัวเองได้ต่อไปอย่างต่อเนื่องไปนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันครับคุณพอลควาเกลียนะครับเขาเป็นผู้อำนวยการสถาบันประเมินความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
พี คิว เอ Associates นะครับเขาออกมาให้มุมมองทางการเมืองของไทยเหมือนกันนะครับเขาบอกว่ากฎอัยการศึกครั้งนี้เนี่ยทางกองทัพประกาศออกมาใช้เนี่ยด้วยเวอร์ชั่นที่เบาๆเท่านั้นนะครับวิวๆไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับคือทหารเนี่ยเขาใช้ความละมุนละม่อมนะครับในการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็มีการดำเนินงานมีการดำเนินการนะครับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เหตุผลก็คือทหารเนี่ยเขาอยากจะดูนะครับว่าคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีการหันหน้ามาคุยกันไหมนะครับเพื่อประโยชน์สุขหรือว่าเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยพูดคุยกันได้หารือกันได้แล้วก็ตกลงกันได้เนี่ยทหารก็จะถอยออกมาทันทีเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีขึ้นหรือว่าเลวร้ายลงไปอีกเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นนะครับทหารใช้มาตรการที่เข้มข้นกว่านี้แต่คุณพอบอกนะครับว่าการที่ทหารเนี่ยจะปฏิวัติหรือไม่นั้นตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงในขั้นนั้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะในขณะที่นักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งนะคะนักวิเคราะห์ทางการเมืองอีกท่านหนึ่งเขาก็ออกมาแสดงความเห็นที่น่าสนใจค่ะคุณอิทธิเดช
ครับ ครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วท่าทีของทหารเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ
อืมครับ
ว่าถ้าหากว่าเผลอไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้สถานการณ์นี้เลวร้ายลงไปอีกค่ะเพราะว่าฝ่ายที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเสียเปรียบก็อาจจะออกมา
อืมครับ
เขาเรียกว่าทำการออกมาเคลื่อนไหว
อืม ครับ
อะไรที่รุนแรงมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ
อืมใช่ครับ ตอนนี้หลายๆสำนักข่าวนะครับไปเปิดดูได้เลยนะครับโอ้โหข่าวในเมืองไทยเนี่ยพาดหัวกัน เช่นเดียวกับสำนักข่าว
ค่ะ
เอ พี นะครับก็รายงานสถานการณ์เหมือนกัน แต่ เอ พี เขาก็มีอีกหนึ่งมุมมองเหมือนกันนะครับเขาเสนอในมุมมองที่แบบว่าชิลๆสบายๆเบาๆนะครับคือเขาบอกว่าถึงแม้ว่าในเมืองไทยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยกำลังเข้าสู่หน้าสิ่วหน้าขวานก็ตามนะครับแต่คนไทยนี่ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับแล้วก็สบายๆนะครับดูสถานการณ์แบบขำๆด้วยซ้ำไปนะครับมีภาพหลายภาพเลยนะครับปรากฏออกมาเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเวลาเดินไปตามท้องถนนแล้วก็เจอทหารที่รักษาความสงบอยู่ตามสี่แยกเอ่ยตามสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับแทนที่จะกลัวหรือว่าอะไรนะครับไปขอถ่ายรูปครับเซลฟี่กันใหญ่เลยนะครับทั้งทั้งที่ทหารเนี่ยแต่ละคนก็หน้าตาขึงขังนะครับถือปืน
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ็ม สิบหก บ้างอะไรบ้างคนไทยไม่กลัวครับไปขอถ่ายรูปคู่เหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันมานานยังไงอย่างนั้นนะครับอื
ค่ะ ก็นี่ก็เป็นมุมดีๆน่ารักน่ารักของคนไทยนะคะว่า
ม อืมครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนๆก็ยังคงความเป็นสยามเมืองยิ้มคือยิ้มได้เสมอนะคะ
อืม ครับก็คนไทยเราถือกันว่ายังไงเป็นคนไทยพูดภาษาเดียวกันนะครับยังไงก็คุยกันได้นะครับก็อยากจะให้คู่ที่ขัดแย้งเนี่ยได้ดูกันบ้างนะครับว่าเออยังไงเนี่ยมันต้องมีทางออกแหละทางออกที่ดีนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุยกันหาทางเจรจากันเดินกันมาคนละเก้าสองเก้าเนี่ยรับรองว่าไม่เสียหน้านะครับแล้วประเทศไทยเนี่ยก็จะไปรอดด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงโดยเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้านะครับเราจะไปดูการลงประชามติที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาลงประชามติที่ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนไทยนี่อิจฉาเหลือเกินเขาลงประชามติขอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับให้เป็นประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามกันครับ
ค่ะ